สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจในการที่เราจะเดินหน้ายกระดับสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาเข้าสู่ความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราพูดถึงสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยนะฮะคนไทยอาจจะไม่รู้จักกันโดยทั่วๆไปก็ตามหรือแม้แต่คนต่างประเทศก็อาจจะไม่มักคุ้นหรือว่าคุ้นชินกับสนามบินแห่งนี้แต่ว่าไม่น่าเชื่อครับว่าสนามบินแห่งนี้นั้นยกระดับการเป็นนานาชาติตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปัจจุบันที่ผมนั่งอยู่นี่คือภายในตัวอาคารปัจจุบันนะครับเราเห็นนักท่องเที่ยวที่เริ่มเดินทางเข้ามาเช็คอินเพื่อที่จะเข้าสู่เที่ยวบินที่จะออกไปจากสนามบินอู่ตะเภาแห่งนี้ปัจจุบันอู่ตะเภาเนี่ยถือว่าเป็นสนามบินยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวสมัยใหม่แล้วเพราะว่ามีสายการบินของภาคเอกชนเข้ามาเปิดให้บริการหลายแห่งแล้วนะครับสามารถจะบินจากที่นี่ไปทั้งจีนก็ได้ไปทั้งมาเลเซียก็ได้อนาคตจะบินไปถึงมาเก๊าก็มีหรือว่าจะบินจากที่นี่ไปทางภาคเหนืออีสานแล้วก็ใต้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยนะครับหลายคนที่ไม่รู้จักอู่ตะเภาจะรู้จักมากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเปิดประตูสนามบินอู่ตะเภาให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าจะเดินหน้ายกเครื่องเข้าสู่ความเป็นสากลได้อย่างไรนะครับอยู่กับผมในวันนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคุณกอบการวัฒนวรางกูลส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับพลเรือตรีวรพลทองปรีชาท่านเป็นผู้อำนวยการการท่าอากาศยานอู่ตะเภาและสำคัญที่สุดครับคนในพื้นที่เองด้วยนะฮะคุณอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยานะครับสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้ผมก็เป็นครั้งแรกที่มาอู่ตะเภาอันนี้พูดกับท่านผู้ชมกับทุกท่านจริงๆนะครับทีนี้พอมาถึงมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากผมเริ่มก่อนครับว่าตอนนี้สนามบินแห่งนี้เนี่ยอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าจากนี้ไปก็จะมีภารกิจมากขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นคงแล้วแต่จะเป็นเชิงพาณิชย์ด้านการท่องเที่ยวและสิ่งที่จะตามมาคือจะมีการลงทุนเกิดขึ้นเพราะนักนักธุรกิจก็จะบินผ่านตรงนี้ผมเริ่มมุมมองของท่านรัฐมนตรีก่อนครับว่าการที่เราจะต้องปรับ ในแง่การดำเนินงานของภาคการท่องเที่ยวเพื่อเชื่อมกับโอกาสสนามบินอู่ตะเภาเนี่ย ส่วนการท่องเที่ยวปรับอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของมุมมองการท่องเที่ยวเนี่ยสนามบินนี้เนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะคะเพราะเราต้องการที่จะยกระดับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยให้เป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเป็น
ครับ
quality leisure destination และกลุ่มจังหวัดทางภาคตะวันออกเนี่ยตั้งแต่ชลบุรีไปจนถึงจังหวัดตราดเนี่ยถือว่าเป็นในยุทธศาสตร์ของการท่องเที่ยวของเราเลยชื่อว่า Active Beach นะคะซึ่งเป็นการเชื่อมโยงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยยกตัวอย่างเช่นกัมพูชาแล้วก็ตรงต่อไปที่เวียดนามได้ด้วยตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาตรงนี้
ครับ
ปกติก็มีมากอยู่แล้วนะคะอย่างที่ว่าเนี่ยปีนี้ก็น่าจะแตะเก้าล้านดีไม่ดีอาจจะใกล้ๆสิบล้านในปีหน้าได้ด้วยเนี่ยแต่เราจะทำทำอย่างไรเนี่ยให้เข้ามาเราเนี่ยไม่ใช่เขาบอกว่าเราเป็นมาเพราะเราราคาถูก แต่ว่าเพราะว่าเรามีอะไรหลากหลายที่จะให้เขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นทางพัทยาเองจะเป็นจังหวัดระยอง
เออ ครับ
จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราดเนี่ยตอนนี้เขาจะมี position แล้วว่า
อืม
เขาจะมีการการพัฒนาการท่องเที่ยวเป็นอย่างไร
อืม
ของทางพัทยาก็จะเป็นอะไรที่ active
ถูก
ของทางระยองก็จะเน้นผลไม้จันทบุรีเขาก็จะมีมีความเป็นชุมชน
ครับ อ่าฮะ
ตราดก็เป็นชุมชน แล้วก็เชื่อมโยงอาเซียนเเป็นแถบนี้จะเป็นทางด้าน
อ่าฮะ
Green Tourism มากขึ้น เป็น Family Destination นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจะเป็นการท่องเที่ยวที่ไม่ได้เน้นเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยว
อ่าฮะ ครับ
แต่เป็นการท่องเที่ยวที่เน้นคุณภาพของนักท่องเที่ยวที่มา
อืม
แล้วเราเชื่อว่าการที่เปิดอู่ตะเภาเนี่ยจะทำให้เกิดการท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ
อ่าฮะ
ยกตัวอย่างเช่น
ฮะ
กลุ่มที่มาประชุม
ครับ
นะคะ กลุ่มที่มาทำกิจกรรม เราจะโปรโมทแถบนี้ต่อไปเนี่ยจะเป็น sport destination ด้วย
โอ้
มันการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติซึ่งมีอยู่แล้วในส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราจะช่วยผลักดันกันให้มีมากขึ้นในอนาคตค่ะ
ครับ ฮะ ท่านนายกเมืองพัทยาครับนี่เป็นโอกาสสำคัญของเมืองพัทยาและเมืองรอบๆพัทยาอย่างไรครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่เรารอคอยกันมานานนะครับตั้งแต่เปิดเป็นสนามบินนานาชาติก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างทั้งในเรื่องของการลงทุนในภาคเอกชนสายการบินต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนโยบายทางด้านความมั่นคงด้วยนะครับซึ่งในวันนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะครับแล้วก็ทางผู้ที่มีส่วนกำกับนโยบายในเรื่องของการทำให้สนามบินอู่ตะเภาเป็นสนามบินเชิงพาณิชย์นานาชาติเต็มรูปแบบนะครับผู้โดยสารส่วนใหญ่กว่า
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาใช้สนามบินอู่ตะเภาจะไปท่องเที่ยวที่พัทยาด้วยแล้วก็จะกระจายไปในภูมิภาคตะวันออก
อ่าฮะ
และที่จะตามมาคือนักลงทุนชาวต่างชาตินะครับ
อ๋อ
นี่คือเป็นสิ่งที่เป็นความต้องการของทุกภาคส่วนในพื้นที่อยู่แล้วตั้งแต่หอการค้าสมาคมธุรกิจผู้ประกอบการท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนที่นี่
ฮะ ครับ ครับ
ฉะนั้นการเปิดเต็มรูปแบบของสนามบินอู่ตะเภานะครับก็จะเป็นการสร้างรายได้
อืม
นะครับแล้วก็เพิ่มช่องทางในเรื่องของการส่งเสริมธุรกิจโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวก็จะนำมาซึ่งเศรษฐกิจในคลัสเตอร์อย่างที่พระท่านรัฐมนตรีได้เรียนว่า
ฮะ ฮะ
แต่ละจังหวัดในภูมิภาคตะวันออกจะมีความโดดเด่นในแต่ละด้านแตกต่างกันฉะนั้นเราเอาความโดดเด่นและ ยุทธศาสตร์ในเรื่องของการ access หรือการเดินทางเข้าถึงเนี่ยมาเป็นข้อได้เปรียบในการที่เราจะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนและภูมิภาคตรงนี้ได้อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมจาก
ครับ
จะช่วย
ฮะ
สนามบิน
เรื่องการกระจายรายได้ด้วย
ใช่ครับ
กระจายรายได้ได้ด้วย
ในใน
ใช่ครับ
อ๋อครับท่านผู้อำนวยการครับในฐานะเป็นเจ้าของสถานที่แล้วนะฮะแล้วดูแลตรงนี้มานานคือแหมพูดก็พูดตรงๆนะฮะเวลาคนเข้ามาสนามบินทหารก็จะรู้สึกว่าอืมนะมันเกรงขามากเลยนะฮะแต่ว่าจากนี้ไปเป็นเชิงพาณิชย์ต้องรับผู้โดยสารรับนักท่องเที่ยวรับนักธุรกิจท่านปรับภารกิจแล้วก็วิธีที่จะบริหารการจัดการสนามบินแห่งนี้อย่างไรครับ
ครับ ก็ตามที่คุณบัญชาได้ได้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยเป็นท่าอากาศยาน
ครับ
นานาชาติ
อืม
ดำเนินการในเชิงพาณิชย์มาตั้งแต่ปีสามสองนะครับยี่สิบกว่าปีมาแล้วนะครับ
อ่า ใช่ครับ
เอ่อเราก็ได้มีการปรับตัวมีการเรียนรู้มาตลอดเวลาทำไมกองทัพเรือถึงเป็นผู้บริหารเพราะว่าเนื่องจากว่าเราสร้างสมดุลในเรื่องการใช้งานเชิงพาณิชย์
อ่า โอ้
กับในเรื่องการใช้งานทางทหาร
ครับ
ความมีเอกภาพเนี่ยทำให้เราปรับตัวได้เร็ว
อ่าฮะ
นะครับสามารถจะปรับเปลี่ยนการใช้สนามบินในเชิงทางทหารก็ดี
อืม
ในเชิงพาณิชย์ก็ดีให้มันสามารถไปควบคู่กันได้
ครับ
นะครับจริงๆแล้ว ตั้งแต่มีนโยบายของรัฐบาลที่จะที่จะผลักดันเพิ่มขึ้นนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีการเชื่อมโยงในเรื่องการท่องเที่ยวมากขึ้นเนี่ย
ฮะ
จริงๆแล้วเราแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยเพราะว่าเพราะว่าเราปรับตัวมาตลอดเวลาแล้วเราทำมาจนเป็นมืออาชีพแล้ว
อืม
นะครับทีนี้ด้วยความที่สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยอยู่ใน location ที่ได้เปรียบแล้วก็มีศักยภาพมากเนี่ย
อืม
การท่องเที่ยวตามที่ทางเมืองพัทยากับทางท่านรัฐมนตรีพูดในเรื่องของอุตสาหกรรมก็ดีซึ่งมีอยู่รอบ
ครับ อืม อืม
โดยรอบนะครับในเรื่องของท่าเรือการเชื่อมโยงการขนส่งก็ดีเนี่ย
ฮะ
ทำให้ทำให้ตรงนี้มีศักยภาพแล้วก็ เราพร้อมที่จะขยายขีดความสามารถ
ฮะ
ไปเรื่อยๆเมื่อ ความต้องการในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
มีเพิ่มขึ้นเราก็ปรับตัวได้ตลอดเวลาเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ปรับตัวอยู่อย่างอย่างไม่หยุดยั้งอยู่แล้วครับ
ครับ ฮะ ครับปัจจุบันเนี่ยเรารองรับจำนวนผู้ใช้บริการที่นี่ได้ยังไงครับ
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีช่วงที่พีคมากๆเนี่ย
อ่า
ก็ เป็นพันคนนะครับที่เข้ามาอยู่ในอาคารเนี่ยแต่ว่าตอนนี้
พันคน อ่า
มีสายการบินที่เปิดรูทเป็นประจำแล้วเนี่ย
อืม
ผู้โดยสารก็เริ่มมากขึ้นแล้ว
อ่า
เราก็มองเห็นแล้วว่า ศักยภาพจริงๆอ่ะเราเราได้ forecast เพราะว่ามีการศึกษาร่วมกันกับผู้ประกอบการทั้งหลายแหล่
ครับ อ๋อ
เรามองเห็นแล้วว่าต้องขยายขีดความสามารถแล้วนะครับ
ฮะ ครับ ฮะ
ในปีหน้าเนี่ยเราได้เริ่มสร้างอาคารหลังใหม่แล้วที่มีขีดความสามารถมากขึ้น
ฮะ ครับ
ในปีหน้าเราก็จะเริ่มเปิด operate ซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารมีความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็รับเที่ยวบินได้มากขึ้น
ฮะ ฮะ ครับอาคารหลังใหม่ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นในภาพกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ
อาคาร หลังใหม่เนี่ยได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ตั้งแต่กลางปีแล้วนะครับ
ครับ
เรามีแผนว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ย
อืม
เราจะเริ่มให้บริการอย่างเต็มรูปแบบได้
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเราจะมีแผนในการเริ่ม
อืม
ค่อยๆ เปลี่ยนถ่ายการให้บริการต่างๆ
อืม อืม
แล้วก็ทดลองใช้งาน
อืม
ในเดือนมิถุนายนเนี่ยเราเชื่อว่าเราพร้อมที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นเต็มรูปแบบในเรื่องการบริการผู้โดยสาร
ฮะ เต็มรูปแบบ ครับ
นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อ๋อทั้งในและต่างประเทศผมลงลึกนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ในแง่จำนวนของสายการบินจำนวนเที่ยวบินปริมาณของผู้ใช้สนามบินสำหรับอาคารใหม่ที่จะเปิดเนี่ยได้ประเมินตัวเลขแล้วยังครับ
ครับ เอ่อเราได้ประเมินแล้วครับว่า ในปีแรกเนี่ยคงจะประมาณล้านล้านปลายๆนะครับ
ล้านปลาย
นะครับแล้วก็ในปีที่สองเนี่ยก็คงจะก้าวกระโดดขึ้นมากขึ้น
ๆอืม อืม
คงจะขึ้นไปถึงสามล้านภายในภายในไม่เกินสามปีนะครับ
ไม่เกินสามปี
นะครับขีดความสามารถของตัวอาคารเองเนี่ยเราสามารถอาคารหลังใหม่นะครับ
อืม อ่าฮะ
เราสามารถรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อช่วงเวลานะครับ
อ่าฮะ
นั่นหมายถึงว่าเครื่องบินจัมโบ้เจ็ตสามลำนำผู้โดยสารเข้ามาเนี่ยก็สามารถจะให้บริการ
อืม
มีความโอโถงสะดวกสบายเพียงพอ
อืม ครับท่านรัฐมนตรีครับเห็นศักยภาพโตอย่างเงี้ย จะรับได้ถึงสามล้านเครื่องบินจัมโบ้จะลงได้พร้อมกันภายในเวลาเดียวกันนั่นก็แสดงว่าจะมีผลต่อเป้าของการท่องเที่ยวด้วยรวมถึงการจะเชื่อมต่อไปสู่อาเซียนที่เป็นคลัสเตอร์ด้วยยังไงนะ
ค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจครับ
ก็ถือว่าตรงเป้าเป้าหมายของเราเลยที่มองเราทำยุทธศาสตร์ของการท่องเที่ยวที่ว่าเติบโตยั่งยืนเนี่ย
อืม ครับ
ของปี ห้าแปด ถึงถึง หกสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามบินอู่ตะเภานานาชาติเนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เราค่อนข้างมาก
อ่าฮะ ครับ
เราเริ่มไปไปโปรโมทแล้วนะฮะ
นะฮะ
ไปต่างประเทศเพราะเวลาเราไปไปเรียก travel market เนี่ยในในตลาดยุโรปในตลาดหลายๆที่เนี่ยพอบอกว่าเราจะเปิดที่นี่เนี่ย
อ่าฮะ อืม
ทุกคนสนใจมาก
อืม
คือคือด้วยคือ ชื่อเสียงของภาคตะวันออกของเราเนี่ยมีมานานแล้ว
อืม ถูกครับ
แล้วก็หลายคนเนี่ยเหมือนเหมือนก็เคยจำได้ว่าอู่ตะเภาอยู่แถวแถวนี้เนี่ยซึ่งเขาก็คิดว่าคือการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเผื่อในแง่ของเอ่อการคมนาคม
อยู่แถวเนี้ย ครับ
การเชื่อมโยงเนี่ยตรงมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ สร้างจำนวนนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น
ใช่อืม
เพราะว่ามันมันลดเวลาในแง่ของการเดินทางอาจจะได้หน่อยสะดวกขึ้น
ถูก ครับ
แล้วก็ทำให้เขาอยู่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 ได้นานแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็เน้นนะคะว่าอยากให้อยู่นานขึ้นด้วยนะคะ
ใช่
เมื่อก่อนสุดเคยมานักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยเนี่ยประมาณ
ฮะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวที่มาซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราคิดว่าทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาซ้ำแล้วยังมาอีก
อ๋อ แล้วยังไงอีก
อันนี้คือสิ่งใหม่ๆ
อืม
สะดวกขึ้น
ฮะ
แล้วสามารถ connect จากชลบุรีไปอีกจังหวัดใกล้เคียงได้อีก สี่ห้า จังหวัด
ใช่ผมน่าสนใจตรงนี้ครับว่าตอนนี้พอเดี๋ยวอาคารใหม่จะเปิดจะรองรับได้เยอะนักลงทุนจะมานักธุรกิจจะมา เวลาเดินทางมาสนามบินก็สำคัญ ระบบการคมนาคมขนส่งจากคนในพัทยามาใช้อู่ตะเภารอบจังหวัดมาใช้ที่อู่ตะเภา
ครับ
ตอนนี้ท่านนายกเมืองพัทยามองการบริหารจัดการเรื่องของระบบการขนส่งคนเข้ามาใช้ตรงนี้ยังไงครับ
ครับถือว่าการคมนาคมหรือการเข้าถึงสนามบินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งพระท่านรัฐมนตรีได้เรียนแล้วว่าจะมีการพัฒนาบูรณาการในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงคมนาคมเองกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ อืม
แล้วก็ทางการท่าอากาศยานอู่ตะเภานะครับในส่วนของเมืองนั้นเราได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของจุดที่เป็น
อ่า
terminal นะครับเป็น bus terminal เป็น shuttle bus นะครับในเรื่องของการบริการผู้โดยสารที่จะเชื่อมโยงระหว่างเมืองพัทยาเข้ามาสู่สนามบินอู่ตะเภาอยู่แล้วนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราได้ร่วมมือกับศูนย์การค้าของภาคเอกชน
อ่า อ่า ครับ อืม
ในการมีรถ ในการรับส่งผู้โดยสาร
อืม
ในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นการลงทุนร่วมกันระหว่างภาคเอกชนนะครับแล้วก็เมืองพัทยาก็ให้ความสะดวก
อ่าฮะ อ่า
ต่อจากนี้นะครับจะมีการผลักดันในเรื่องของการขยายเส้นทางเดินรถไฟด้วย
โอ
นะค้รับมาจนถึงสนาสถานีด้านหน้าสนามบินอู่ตะเภาซึ่งเรามีการ
อ๋อ
มีโครงสร้างคือเรามีระบบรางอยู่ที่มาจอดด้านหน้าสนามบินอู่ตะเภาอยู่แล้วนะครับซึ่งท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานอู่ตะเภาก็จะมีการผลักดันร่วมกัน
อ่าฮะ ครับ อืม อืม
นะครับโดยภาพรวมของประเทศพระท่านรัฐมนตรีก็จะเป็น
อืม
ผู้นำในการผลักดันในเรื่องของเส้นทางสัมปทานเดินรถ
อืม
นะครับในเรื่องของเส้นทางคมนาคมอย่างอื่น
ครับ
เพราะว่าอู่ตะเภาเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เชื่อม ในเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
อย่างเดียวจะนำมาซึ่งในเรื่องของการลงทุนและ
ฮะ อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นการเปิดสนามบินอู่ตะเภาในเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ
ฮะ
ผมเรียนว่าจะได้ประโยชน์โดยตรงกับทั้งประเทศไทย
ฮะ
นะครับ
ปิดท้ายสั้นๆครับท่านผู้อำนวยการครับต่อต่อไปนี้อู่ตะเภาจะดูแล้ว friendly ดูแล้วเป็นมิตรจะมีเส้นทางบอกจะมีความเป็นกันเองจะลดความรู้สึกว่าโอ้นี่ไม่ใช่สนามบินทางทหารที่หลายคนรู้สึกว่า รู้สึก เกรงอกเกรงใจอะไรเกรงขามอย่างเงี้ยต่อไปจะเป็นภาพลักษณ์ใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ
ครับ
จริงๆแล้วในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกิจกรรมที่เป็นสาธารณะในพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาก็ไม่น้อยนะครับ
ฮะ ครับ อืมฮึ
เรามี track สำหรับขี่จักรยานที่เป็น mountain bike นะครับ
โอ้
ปีที่แล้วมีการจัด Ripley Running
อ่าฮะ
นะครับเราก็ปีนี้ก็คงจะต้อง เพิ่ม
ฮะ
สเกลของเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ให้ประชาชนมองเห็นว่าพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ
ครับ
เข้ามาได้ปกติพื้นที่ทหารเนี่ยก็เป็นเขตทหารน่าเข้าอยู่แล้วนะครับ
ครับฮะ
ทีนี้ในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยเราก็จะปรับภาพลักษณ์จุดตรวจจุดสกัดจุดห้ามต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะปรับเปลี่ยนเพื่อให้ผู้โดยสารที่เข้ามาใช้พื้นที่เนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นอันนี้ด้วยความที่
ฮะ
กองทัพเรือบริหารทั้งด้านความมั่นคงทั้งด้านด้าน
เชิงพาณิชย์ด้วย
เศรษฐกิจด้านพาณิชย์เนี่ย
อ่า
ก็ทำให้เราปรับเปลี่ยนได้เร็วคือไม่ต้องไม่ต้องไปเถียงกันไปเถียงกันมาว่าใครจะถอยไปตรงไหน
เออ
นะครับเพราะเราทหารด้วยกันเราคุยกันได้เลยว่า
ครับ
จุดยามย้ายไปตรงนี้ได้ไหมเราไม่ตรวจตรงนี้ผ่านผู้โดยสารแล้วเราไปสกัดในเรื่องเขตทหารในจุดอื่นที่จะเป็นความมั่นคงที่สำคัญได้ไหมเราเราปรับเปลี่ยนได้ทันทีเพราะฉะนั้นเส้นทางต่อไปจุด
เออ ได้ อ๋อ ครับ
ยามต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการปรับเปลี่ยน
อืม
ถนนก็จะขยายขึ้นมานะครับ
ครับ
ที่เป็นท่านนายกเมืองพัทยาพูดถึงว่าต่อไปก็จะมีรถประจำทาง
ใช่
ที่มี bus terminal อยู่ที่ที่พัทยา
ใช่
ในพื้นที่ตรงนี้เราก็จะทำแบ่งพื้นที่ให้สำหรับเป็น bus terminal
โอ้
เพื่ออำนวยความสะดวกผู้โดยสารปัจจุบันนี้เรามีมีการคมนาคมเดินทางอยู่แล้วแต่เป็นเป็นระบบเป็นแบบเช่าเหมานะครับรถตู้อะไรนะแต่ก็มีหลายเจ้านะครับที่
ฮะ ใช่ อืม อืม
ที่ทำให้เขาเกิดการแข่งขันในการให้บริการแต่ถ้ามันเป็นเป็นการเดินทางที่เป็นเส้นทางประจำ
ครับ อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟก็ดีนะครับเป็นรถจำทางก็ดีทั้งจากทางระยองด้วยก็สะดวกขึ้นแล้วเราก็อำนวยความสะดวกเต็มที่ครับ
อ่า ฮะ ครับ ครับ
ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับนี่แหละครับคือการปรับทั้งวิธีคิดวิธีทำงานก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลและอาคารแห่งนี้ในอนาคตก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นสำนักงานของสายการบินซึ่งคาดหวังว่าก็จะเข้ามาเยอะแยะมากมายและอาคารใหม่ที่เปิดขึ้นก็จะมีความทันสมัยนี่แหละครับเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้ายกระดับสนามบินอู่ตะเภาสู่ความเป็นสากลเพื่อการท่องเที่ยวการลงทุนและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวนะครับวันนี้ผมบัญชาชุมชัยเวชและแขกทั้งสามท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับมาใช้กันเยอะๆสำหรับอู่ตะเภาในอนาคตกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรี